วันที่ สาม มิถุนาปี ห้าเก้า ช้างศึกเราขอจงสู้อย่าหวั่นไหว โดยมีโค้ชเกียรติศักดิ์นำทัพไป ส่วนคนไทยคนทางนี้เฝ้ารอดู ตราบใดที่นักฟุตบอลนั้นยังวิ่ง อย่าประวิงเพราะคนไทยส่งใจอยู่ ช่วยประกาศศักดาให้เขารู้ ช้างศึกผู้ไม่ยอมแพ้อย่างง่ายดาย ตราบใดที่การแข่งขันดำเนินอยู่ ขอให้สู้อย่างเต็มที่ไม่เสียหาย อย่ากังวลว่าผลนั้นเป็นอย่างไร กำลังใจยังมีให้ไม่ลดลง จะขอเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ ส่งไปที่นักฟุตบอลในสนาม ช้างศึกเราให้โลกรู้ระบือนาม วันที่สามคว้าสามแต้มนั้นกลับมา